ค่ะ วันนี้นะคะ อืมบ่ายสองโมงนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ลูกค้านะคะที่นะคะพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เป็นวันหยุดนะคะ ลูกค้าที่ไม่ได้ทำงานนะคะ หรือลูกค้าที่พักที่ทำงานอยู่นะคะอ่าว่างนะคะ ก็เข้ามาชมไลฟ์สดก้อยได้นะคะอ่าชมไลฟ์สดก้อยได้นะคะ วันนี้นะคะก้อยจะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับ Infinix นะคะ Infinix Smart สี่ นะคะ แล้วก็ Infinix Hot เก้า Play นั้นนะคะ วันนี้นะคะ มีนะคะเพื่อนๆนะคะ เข้ามาถามว่า Infinix Hot เก้า Play กับ Infinix Smart สี่ นะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าลูกค้านะคะ สนใจกันเยอะมาก เพราะราคาไม่ถึง สามพัน นะคะ สองพัน กว่าบาทนะคะ สองพัน นิดๆนะคะ และก็ข่าวดีนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ เป็นเครื่องที่เพิ่งลดราคานะคะ อย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ Hot Hot เก้า Play นะคะ จาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Infinix Smart สี่ นะคะ จาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้ อ่าสองตัวนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ แตกต่างกันข้อแรกเลยคือ หน้าจอนะคะ หน้าจอนะคะ แตกต่างกันคือ Infinix นะคะ Hot เก้า Play นะคะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Smart สี่ นะคะ หน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะ ต่างกันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับความแตกต่างกันนะคะ อ่า ที่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยเห็นไหมคะ จะเป็นทรงหยดน้ำนะคะ เป็นทรงหยดน้ำนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็แตกต่างกันนะคะ ที่นะคะ แรมรอมนะคะ แรมรอมนะคะ ตัวนี้นะคะ Smart สี่ นะคะ ตัวนี้จะแรมหนึ่งรอมสิบหกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แรมสองรอมสามสิบสองนะคะ ซึ่งนะคะ Hot เก้า Play นะคะ มากกว่านะคะ หนึ่งเท่าของ Smart สี่ นะคะ Smart สี่ Smart สี่ นะคะ แรมหนึ่งรอมสิบหก ส่วน Hot เก้า Play แรมสองรอมสามสิบสองนะคะ คือ เอ่อสิบหกนะคะสามสิบสองนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือสิบหกซึ่งอันนี้นะคะ มีความจุน้อยกว่านะคะ Hot เก้า Play นะคะหนึ่งเท่าตัวเลยก็คือ มากกว่านะคะสิบหกจิกเลยนะคะ และก็แรมนะคะ อันนี้แรมสองอันนี้แรมหนึ่งนะคะ ซึ่งแตกต่างกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าส่วนความแตกต่างนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ Android นะคะ ตัวนี้นะคะ
ของลูกค้าอันนี้คือเป็นเพราะว่า
Android สิบนะคะตัวนี้ Android สิบนะ
คือมันรับหัวมา
Android สิบนะคะ
ถ้าเกิดเกิดอะไรเข้าไปเลย
สิบ ไม่ใช่สิบธรรมดา สิบคิว
แล้วก็
นะคะ สิบคิว
อยู่อุดรมีทางร้านอยู่นะ
Gold Edition นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Hot เก้า
แล้วเรามาเองหรือว่ามา
นะคะ
ไม่ไม่
ส่วนตัวนี้นะคะ
ไม่ไม่ได้ฝาก
Infinix นะคะ Smart สี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ
เข้า
Android เก้า Pure นะคะ ตัวนี้ค่ะ เก้า Pure เป็น Gold Edition เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะเป็น Android สิบอันนี้เป็น Android เก้า
ได้ไปสามโมงกว่า
นะคะ
สามโมง
อืม
เช็คพัดรอบหนึ่งได้ว่าเขาเติมสามโมงหรือสี่โมง
อ่า ดูกล้องกันบ้างนะคะ
ห้าสิบบาท
Infinix Smart สี่ นะคะเรื่องกล้องนะคะ
ถ้าเราเติมแล้วก่อนก็ต้องไปซื้อ
เรื่องกล้องอยู่ที่นะคะ
แต่
กล้องหน้า ล้าน
ประมาณสามสี่โมงเรารู้
กล้องหลังอยู่ที่แปดล้านนะคะ
จะบอกนะ
ส่วน Hot เก้า นะคะ Hot เก้า นะคะ กล้องหน้านะคะ กล้องหน้า แปดล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้านเลยนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งความล้ำนะคะ ความสวยนะคะ ในการถ่ายภาพนะคะ การซูมเอานะคะ ซูม เอ่อ ทุกๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Beauty เอ้ย โหมดเซลฟี่นะคะ เป็น Beauty นะคะ Fake Beauty ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าทำได้มากกว่าและก็สวยกว่านะคะ เพราะว่าตัวนี้ให้กล้องหลักมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนตัวนี้กล้องหลักอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าเนี่ยเท่ากับกล้องหลังของ Smart สี่ เลยนะคะ กล้องหลังของ กล้องหน้าของ Hot เก้า Play นะคะ เท่ากับกล้องหลังของ Infinix เลย Infinix Smart สี่ เลยนะคะ อ่ะ ข้อแตกต่างตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า ความละเอียดของหน้าจอนะคะ ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้นะคะจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้จะมีขนาดสูงที่สูงกว่านะคะ แต่ความกว้างเท่ากับตัว Smart สี่ ซึ่ง Smart สี่ นะคะ มีความสูงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ มีความแตกต่างกัน อันนี้ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้ เจ็ดสอง เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ซึ่งมีความต่างกันนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะระบบเซ็นเซอร์นะคะตัวนี้มีสแกนใบหน้านะคะแล้วก็สแกนลายนิ้วมือเหมือนกันที่แตกต่างกันนะคะคืออ่าไม่มี soft นะคะ ไม่มี soft อ่าไม่มี soft นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะ เอ่อยังไงเอ่ย ตัวนี้นะคะถึงแบตเตอรี่นะคะจะมีเยอะนะคะ เรานะคะสามารถนะคะตัวนี้ standby นะคะได้นานเลยทีเดียวนะคะ standby ได้นานเลยนะคะ standby ได้ถึงสิบเก้าวันเลยนะคะตัวนี้นะคะ standby ได้ถึงสิบเก้าวันนะคะแล้วก็สามารถโทรติดต่อได้ถึง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะดูหนังฟังเพลงได้สิบเก้าชั่วโมงเลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะ standby standby นะคะอยู่ที่อ่า สิบห้าวันนะคะแล้วก็โทรคุยได้ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบชั่วโมงนะคะเกือบยี่สิบชั่วโมงประมาณสิบเก้าชั่วโมงนะคะแล้วก็ดูหนังฟังเพลงนะคะติดต่อได้ถึงสิบห้าชั่วโมงเลยนะคะสำหรับ Infinix Smart สี่นะคะแล้วก็ Infinix Hot เก้า Play นะคะตัวนี้ นะคะ อ่ะ ลูกค้านะคะที่เข้ามานะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ อ่ะสองตัวนี้นะคะราคาเนาะยังไม่ได้บอกราคานะคะราคา ตอนนี้นะคะที่ลดราคาเลยนะคะตัวนี้นะคะ Hot นะคะ Hot เก้า Play นะคะลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะอ่า ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ Smart สี่ลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะลูกค้าที่ชมไลฟ์สดนะคะกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์กดแชร์ชมไลฟ์สดนะคะวันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะสำหรับ Hot เก้า Play นะคะและ Smart สี่นะคะจ่ายเพียง สองพันห้าร้อย ถ้วนเลยนะคะสำหรับ Infinix Smart สี่นะคะ ลูกค้าที่ชมไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ วันนี้ลดราคาค่ะเหลือ สองพันแปดร้อย ถ้วนกับ สองพันห้าร้อย ถ้วนค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ชมไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ อ่า ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะซิมเล่นเน็ตนะคะ แบบ เอ่ ดูหนังฟังเพลงไม่สะดุดเลยนะคะวันนี้จ่ายเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะสำหรับโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะคะความเร็วสี่เมกได้โทรฟรีในเครือข่ายนะคะสิบสองชั่วโมงเลยสิบสองชั่วโมงเลยนะคะตัวนี้บอกเลยนะคะถือว่าคุ้มมากๆตอนนี้นะคะมีไม่ถึงยี่สิบซิมแล้วนะคะลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ สอบถามได้นะคะลูกค้าซื้อซิมใส่เครื่องนะคะ ตัว Infinix Smart สี่ หรือ Hot เก้า Play ได้เลยนะคะเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แถมนะคะ Infinix Smart สี่ นะคะที่มีความแตกต่างก็คือ ลูกค้าจะได้ รับประกันหน้าจอแตกนะคะหนึ่งครั้งภายในหนึ่งปีได้เลยนะคะคุ้มมากๆนะคะตัวนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับยี่ห้อ Infinix นะคะ Smart สี่ นะคะสำหรับรุ่นนะคะ Smart สี่ นะคะ Infinix Smart สี่ รุ่นนี้นะคะมีรับประกันหน้าจอแตกนะคะหนึ่งครั้งนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะซึ่งแตกต่างกับ Hot เก้า Play นะคะ Hot เก้า Play ไม่มี รับประกันหน้าจอแตกนะคะแต่มีรับประกันศูนย์ทั้งสองตัวเลยนะคะลูกค้านะคะไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่า เออมัน มันจะดีไหม อะไรไหมใช่ไหมคะตัวนี้ไม่ติด โรมมิ่งนะคะบอกเลยเล่นได้สนุกนะคะถ่ายรูปสวยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเข้าไปชมไลฟ์สดได้ที่เพจสองโชคเฉลียวนะคะหรือช่องนะคะ YouTube อยู่ที่ช่องบจุดสองโชคเฉลียวหรือช่องบริษัทสองโชคเฉลียวของเรานั่นเองนะคะลูกค้าเข้าไปได้เลยนะคะ เรานะคะไม่ได้แจกไม่ได้แจกแค่ ตัวรับประกันหน้าจออย่างเดียวนะคะ เรามีของแถมให้ด้วยนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้ออ่า Infinix Hot เก้า Play แล้วไม่ได้ คุ้มครองในการรับประกันหน้าจอแตกนะคะแต่เรานะคะมี อ่าของแถมนะคะจาก Infinix Hot เก้า Play ให้ด้วยนะคะแล้วทุกวันที่หนึ่งนะคะฟังให้ดีนะคะลูกค้าที่นะคะ สนใจเครื่องโทรศัพท์นะคะทุกวันที่หนึ่งนะคะเราจะมีนะคะรางวัลให้ลูกค้าได้ลุ้นด้วยกันนะคะทุกวันที่หนึ่งบ่ายสองโมงนะคะก็จะมีการจับของรางวัลนะคะจับของรางวัลนะคะเป็นเสื้อของอาจารย์นิติกิจเลยนะคะบอกว่าสวยมากๆนะคะสีเทานะคะบอกเลยนะคะ อ่าลูกค้านะคะที่สนใจนะคะเข้ามาได้นะคะสอบถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
คือกูโทรถามหน่อย
ทำอะไรคะ ได้เลยค่ะ
เติมเน็ตแล้วมันเป็นหมุนอยู่งั้นแหละ
<laughs> โอเคค่ะ
ล้านล้าน
อันนี้นะคะลูกค้ามาได้เลยนะคะร้านเราอยู่ติดกับโลเฮงหงบอพลอยนะคะแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมแอดเมืองพลอยนะคะ
เติมเมื่อวานเลย
ลูกค้าที่สนใจเข้ามาได้เลยนะคะ
มันเติมมันมันหมุนแล้วก็นึกว่ามันหยุดไม่มีพอลองเติมใหม่
ซิมนะคะก็ยังมีอยู่นะคะลูกค้าจ่ายเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทลูกค้าจะได้เน็ตไม่อั้นโทรฟรีไม่อั้นด้วยค่ะวันนี้ก้อยก็ขอจบการไลฟ์สดแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะสวัสดีค่ะ
เออเมื่อวานใช่ไหมคะ